การอาบน้ำเปลี่ยนไปตลอดกาล
มีความสุขขึ้นไหม
มาก
ทุกคนมันคุ้มมาก
มึงมันคือแบบที่สุดแล้วมันอยู่ติดทั้งวัน กูอยากกินตัวเองอะเพราะกูไม่
เอ้ย อาจจะยังอันนี้กูอาจจะยัง
ไม่ใช่ <laughs> มันหอมอะมันหอมมากจริง
แปลกๆมึงก็เป็นมึงก็ภักดีกับเขาเหมือนกัน
มึงก็ภักดีเหมือนกันมันน่ารักแล้วมันมีความสุขอะแค่หยิบอย่างเงี้ยมาส่องอะ
อ่าอย่าร้องไห้
<laughs> มีความสุข
มันทำให้การเป่าผมเปลี่ยนไปตลอดกาล
ไปบอกใครนะ ไปบอกใครอะ ไม่บอกหรอก
แต่นมไอด้าดูแบบยังมีอยู่นะ
ใช่ของยังยังมีอยู่นะ
ยังมีกว่ารอบก่อนอะรอบก่อนมัน
เออ
แบบจับอะไรแล้วแบบอ๋อไม่ได้ใส่เสื้อใน
ยังมีอยู่นะ
ใช้ชิค
มึงสักดิมึงสักคำว่าชีคตรงอกไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย เออ
ทีหลังกูจะมีสันอีดอกห้ามพูดคำว่าชิค
ก็มึงจับพอดีอะก็ใช้ชิคจริงอะ
เฮ้ยเหี้ย มาพร้อม
สวัสดีค่ะ Friendship Hi
สวัสดีค่ะพบกับเรา Friendship Hi ในรายการอย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะ
เอ้า
กูเองกูเป็นคนบีฟแต่กูยังลืม
ในรายการอย่าบอก
อย่าบอกใคร
อย่าบอก
ใครนะตึดึงตึดึงตึง
นะแต่ดึงแต่ดึงตึง
วันนี้นะคะเราก็จะมาในหัวข้อ favorite item of the years
ยา
ยา
แบบว่าเอ้ยพวกมึงจบพร้อมกันได้นะเมื่อกี้ <laughs> เหมือนมีคนอย่างเงี้ยอ่ะพูดใหม่
ยา
ยา โอเคเริ่มไอเทมแรกที่ไหนนะคะทุกคนอย่างแรกสุดคือขนมคลีน
อืม อ่า
ที่เป็นขนมกรุบกรอบยี่ห้อเดลาลิ
อืม
เฮ้ยเคยเขาเคยส่งมาให้นี่เหมือนกันอร่อยมาก
ต้า อร่อยมากไอ้ที่ให้เป็นแบบ fav item แห่งปีเพราะว่าปีนี้คือทุกคนรู้ว่าไนลดน้ำหนักใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเราไนเป็นคนที่ติดกินขนมถุงมากเป็นคนที่ชอบกินแบบมันฝรั่งทอดกรอบอะเป็นอะไรที่แบบชอบมากแบบว่าจะต้องกินตลอดแบบมีช่วงนึงคือกินทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วจนเหมือนกระทั่งแบบโอเคลดน้ำหนักเราก็เลยเลิกกินขนมไปเลยเดือนละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยกินทีต้องแบบกินแค่ครึ่งห่อรู้จักยี่ห้อนี้จากรุ่นพี่ที่รู้จักกันเขาเล่นโฆษณาของยี่ห้อนี้แล้วก็เลยเหมือนแบบเห็นผ่าน
อืม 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 อืม
ไอ จี แล้วก็แบบเฮ้ยขนมคลีนเราก็เป็นขนมกรอบอีก
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออลองซื้อมากินก็ได้ตอนแรกลองซื้อรส
อืม
original ของเขามาแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอร่อยแบบเป็นรสอัลมอนด์มั้งเลยสักอย่างรู้สึกว่าเออตอบโจทย์ดีแต่ว่าเหมือนพอเขาออกรสแบบ
อืม
garlic sweet corn ก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบได้
อืม
อยากกินจัง
เออ
รสชาติมันมีนู่นมีนี่ชิมได้ปะกิน
เลย
อยาก
อยาก
กินไปกันปะ
กินอยากกินน้ำอ่ะหยิบฝากหยิบน้ำได้ปะ <laughs> คอแห้งอ่ะ
กินจังเลย เอ้า
อยากกินนะอยากกินอะไร
หนูอยากกินน้ำอ่ะ
เอ้ยถูกต้อง
อยากให้เพื่อนชิมเหมือนกันเราก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยซื้อติดห้องเลยไม่ได้ความรับรู้ถึงว่ามันเป็นขนมคลีนขนาดนั้น
อันนี้คลีนเหรอเฮ้ยอร่อยมากอร่อยจริง
ก็คือ อ่ะให้ชิมให้ชิมให้ให้พี่ออดกินนะไหม
กูให้ favorite แห่งปี
อืม
มาแล้ว
ของกินกูคือผลไม้ตอนเนี้ย
อืมอร่อยไหมใช่ไหมล่ะ
อุ้ยตอนแรกจะส่งแล้วนะแต่
เห็นไหม
เออ
ว่าเก็บต่ออีก
หยิบนะ
อ่าอร่อยมาก
แล้วเขาให้ปริมาณมาแบบพอดีอ่ะแบบที่แบบไม่ได้กินแล้วแบบเออรู้สึกว่าแบบโหยแล้วแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบอิ่มจนรู้สึกผิดเกินอ่ะ
อร่อยมากพี่ออสเฮ้ย
มึงงั้นขอกินฝรั่งหน่อยดิ
อืมอ่าอ่า
มันอร่อยมากอ่ะจนแบบอยากแนะนำให้ทุกคนแบบรู้จักยี่ห้อนี้จริงๆแล้วมันช่วยชีวิตในได้แบบเยอะจริงๆ
ที่เสีย
เหมือนในๆรู้ว่ากูอยากกิน
มึงกินเลยมึงกินเลยที่ห้องกูมีเยอะมาก
<laughs>
เออใช่
นึกออกแล้วที่มันเป็นแบบว่ากึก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 สีเหลืองๆแล้วผงโรยๆอร่อยอร่อย
อันเนี้ยมันเหมือนฮิโกะ
ใช่กูชอบกินอันนั้นแหละกูก็เลยชอบกินรสนี้ทุกคนถ้าสมมติว่าอยากเปลี่ยนแบบว่าหาอะไรที่มันแบบคลีนขึ้นก็กินอันนี้ได้นะคะแต่ว่าคือจริงๆแล้วขนมอ่ะมันก็เราต้องกินในปริมาณที่พอดีมันถึงจะแบบว่าดีต่อสุขภาพนะคะ
อืม ก็ไม่ใช่ว่ากินอันนี้สิบห่อเลยอันนั้นก็อาจจะเท่าเดิม
เออก็อาจจะ เอออาจจะเกินไปเออนะคะมา
กูไม่พูดเลยตอนเนี้ย
อืม
อร่อยมึงกินให้หมดเลยกูมีอีกเยอะมาก
ขอกลืนฝรั่งแป๊บหนึ่งนะคะ
กินฝรั่งต่อดีกว่า
อ่ะกูต้องหยุดเคี้ยวก่อน
สำหรับ favorite item ชิ้นแรกของไอดาก็คือเป็นครีมอาบน้ำแล้วก็เป็น ครีมทาผิว
นานมาก
ไม่คือมันอะกลัว
body lotion
เออคือกลัวคิดคำว่า
เขียนภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่คิดภาษาอังกฤษอยู่ในหัวแล้วกูเลยคิดว่าภาษาไทยคือเออครีมอาบน้ำกับครีมทาผิวใช่นะคะของบารมในคอลเลกชันที่เป็นวานิลาทุกคนการอาบน้ำเปลี่ยนไปตลอดกาล
ครีมทาผิว บรม มีความสุขขึ้นไหม
มาก
ซึ่งจริงๆแล้วว่าเมื่อเช้าโทรคุยกับไอด้าก่อนที่จะมา
มันหอมมาก
วู
ถามว่า fav item ของไอด้ามีอะไรบ้างเพราะตอนแรกอ่ะจะหยิบบรมมาแล้วก็รู้ว่าไอด้ามีบรมเหมือน
้
ใช
กันก็เลย่แบบโทรเช็คก่อนว่ามีอะไรแล้วพอไอด้าบอกมีอันนี้ก็เลยแบบอ่ะกูเปลี่ยน
เออ มึง แล้วคือ
พี่ไปไม่พี่ไปไม่ส่งให้หนู
คือทุกคนรู้ไอด้าชอบกลิ่นวานิลาอยู่แล้วคือน้ำหอมกูจะต้องมีวานิลาคือปกติไอด้าใช้
กูเล่นใหญ่ปะ
Bath and Body ที่มันเป็นคอลเลกชันแบบที่เป็นกลิ่นวานิลาอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยมึงมันคือแบบที่สุดแล้วมันอยู่ติดทั้งวัน
อืม แล้วเขามีเซตเป็นน้ำหอมด้วยขวดสีชมพูคือหอมแบบไม่ชอบวานิลาแต่ว่าพอเจออันเนี้ยคือแบบพี่ไปทำได้ดีมาก
ใช่ ใช่ จริง
ใช่มัน
ทำถึง
ทำดี
เป็นวานิลาที่ดีมันไม่ใช่วานิลาที่เลี่ยนแบบว่า
ใช่ มันเป็นวานิลาเหมือนแบบวานิลาไม่ไหม้นิดนึง
ใช่ ใช่
เออ
แบบมีติดไหม้ติดเซ็กซี่
อุ้ยนี่ไงคุณไปอีเวนต์มาคุณมีข้อมูล
เออ
ส่วนที่ฉันไม่ได้ไปเพราะว่าเช้าเกิน
<laughs>
ไม่แต่ว่ามันติดผิวมากมึงจริงๆแล้วยิ่งแบบว่าถ้าใช้ครบเซตอะก็คืออาบน้ำปึ้งทาโลชั่นป้างฉีดน้ำหอมฟรึกฟรึก
อืม อืม
เฮ้ย
บอกเลยวันนั้นคือตัวแบบว่าฟรึกฟรึกอะเออ
ฟลึกฟลึก
เออ CapCut ไม่ต้องมีโปรก็ได้ตอนเนี้ยไอ้ด้าแม่งให้
จริง
<laughs>
แบบ sound effect หมดแล้วอะ
มันดีมากจริงๆแล้วแบบกูป้ายยาเพื่อนคนอื่นเยอะมากบอกว่าอยากให้การอาบน้ำเปลี่ยนไปไหม
อืม
ถ้าอยากให้การอาบน้ำเปลี่ยนไปใช้อันนี้มันดีมากแล้ว body gel ปกติแล้วถ้าเป็นแบบที่มันเป็นน้ำหอมอ่ะมันจะล้างออกยาก
อืม
อืม
แล้วผิวจะลื่นๆแล้วจะไม่ค่อยชอบแต่เนี้ยมันล้างเกลี้ยงแบบ
แต่แต่ไม่ไม่ไม่เอียด
ใช่ไม่เอียดอะแล้วแล้ว
อืม
เดี๋ยวกูกดเลยอะ
ประเด็นคือกลิ่นยังอยู่กูแบบ
สองคนนี้หน้าตาแม่งบิวกูมากอะ
ไม่มึง <laughs> มึงเรารู้ป่าวว่าจริงๆแล้วอะคือกูได้มาพี่ไปส่งมาให้กูก่อนเซตหนึ่งเพราะเขาบอกว่าเออแบบอยากให้ทำคลิปแบบอยากส่งให้ลองใช้อะไรอย่างเงี้ยกูก็ได้ละเซตหนึ่งแล้วไปงานอะได้มาอีกเซตหนึ่งแล้วตอนแรกกูแบบว่าเอออีกเซตหนึ่งเดี๋ยวแบบไปแบบให้พ่อให้แม่ให้ใครอะกูใช้เอง
มึง มึงชอบแน่ อืม อืม มึงคือมัน
<laughs>
กูไม่ให้ใครทางนั้น
แต่ราคาคือมันก็สูงนิดนึงหมายถึงถ้าเทียบกับการที่เป็น
อืม
body gel กับว่าโลชั่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะสูงนิดนึงแต่ลองเหอะทุกคนถ้าสมมติวันไหนที่มีต้องไปออกเจออีเวนต์เจอผู้คนลองใช้เซตนี้แล้วก็แบบคู่กับใช่ไหมคือแบบเราไม่ต้องใช้ทุกวันก็ได้แต่ใช้ในวันที่แบบมีโอกาสไปพบเจอผู้คนแล้วอยากให้แบบตัวเราหอมอยากให้แบบว่าคนทักว่าอุ๊ยวันนี้ทำไมตัวหอมจังเลย
จริงใช้ทั้งเซตรวมกัน
นะคะ
ปึ้ง
แนะนำ
หอมจริง
หอมมากอะพูดแล้วทาหน่อย
เด็กคนไหนมันร้องวะเมื่อกี้
เออทาด้วยดิขนาดมีสองเซตนะนี่ที่ห้อง
อ๋อ
กูกูแต่กูใช้เยอะเออแต่กูเป็นคนชอบทาครีมเยอะ
เฮ้ยขอนี้ด้วยได้ปะ
อ่ะทากันหมดเลยทีนี้
ทาให้หมดเลยหอมมา
อืม
อุ้ยหอมมากหอมมาก
กหอม
แล้วถ้าฉีดน้ำหอมเขาไปอีกนะ
เป็นวานิลลาที่ถูกต้องสุด
กูอยากกินตัวเองอ่ะเพราะกูไม่
เอ้ย อาจจะยังอันนี้กูอาจจะยัง
ไม่ได้ <laughs> มันหอมอ่ะมันหอมมากจริง
แปลกๆไปไปกันต่อครับ
หอมจริงของเรานะคะอันแรกก็จะเป็นนี่เลยที่จุบโทรศัพท์ของ Caseify ซึ่งคุณนายก็มี
อืม
ฉันไปถอยมาอันนี้ฉันซื้อเองกับน้ำพักน้ำแรง
no spon
no spon
คือแต่อันเนี้ยคือเขาส่งมาแล้วก็แบบทุกคนมันคุ้มมาก
อืม ใช่เพราะว่ามันเป็นได้ทั้งขาตั้งกล้องอย่างนี้นะคะ
เอาหรอเออเออเออ
ถูก
ไม่ใช่ขาตั้งกล้องเขาเรียกว่าอะไรวะขาตั้ง
น่ารัก
อ่ะลองลองลองตั้งกับโทรศัพท์เลยนี่
โทรศัพท์ เออ นี่คืออย่างนี้นะคะดึงออกมาดึงออกมาอย่างนี้ปึ้งปึ้งมันจะแบบตั้งโทรศัพท์ได้อย่างนี้
ใช
อ่ามันก็จะ
่
ปึ้ง
ปัง
แนวนอนก็ได้อย่างนี้
เออ
ปาบเออ
หรือว่าถือเป็นกริปตอก
ใช่
เออ
ก็ได้และ
เราจูบข้อเสียงเดียวเลยนะจุบดีเกินสมมุติว่าวางมือถือปุ๊บ
คือวางกับพื้น
จุบแล้ว
ดึงออก
เป็นอย่างนี้ เงี้ย
อ่ะ
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้เพราะมันดีเกิน
อย่างนี้มันจะแบบแต่มันแน่นแน่นจริงจนแบบรู้สึกว่าไม่กลัวว่ามันจะหลุดออกจาก
อืม
ใช่
กระจกอะเวลาแตะ
นี่ก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันก็เลยแยกไว้ในกระเป๋า
อืม
อ่า
ถ้าใช้ค่อยหยิบออกมาใส่เออ
ใช่อันนี้แก้ปัญหาโดยการคว่ำหน้าจอโทรศัพท์เวลาวาง
<laughs> จบ
นะคะวางอย่างนี้เลยจบ
จบ
อืมแต่มันดีจริงทุกคนอันเนี้ยคือถ้าใครแบบรู้สึกว่าราคามันสูงเกินไปกลัวใช้ไม่คุ้มคุ้มเพราะว่ามันใช้ได้ดีมากแล้วมันก็ยังไม่ลอกคือปกตินี่จะมีแบบอะไรแบบนี้เยอะมากแล้วคือลอกสะบัดอุบาทมากแต่อันนี้ก็คือสวย
อืม จริงคือตอนแรก
เป็นการอธิบายได้เห็น
เออ
<laughs>
ภาพมากๆนะคะ
อุบาทมาก
คือจริงๆแล้วว่าเคสโทรศัพท์กูมี Griptok อันหนึ่งที่แบบ
เออ
อืม
เข้ากับเคสแต่หายในวันเกิดของไอด้า
อ่า
เราก็เลยแบบว่าไปดู
หลากหลายเรื่องราวจริงนะคะวันนั้น
เออก็เลยแบบอยากได้ Griptok แบบดีๆสักอันหนึ่งก็เลยไปดูที่ช็อป
เออ
Caseify ที่ เอ็มสเฟียร์แล้วแบบเหมือนตอนแรกก็เลือกเลือกเลือกแบบอุ้ยลายคิตตี้ก็มีน่ารักมากคิตตี้อยากได้คิตตี้แต่พอเดินไปเจออันนี้แบบไม่ใช่คิตตี้แล้วใช้อันนี้ดีกว่าดูมีประโยชน์ดูได้ใช้ประโยชน์จริงอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบคุ้มจริงๆนะคะทุกคน
อืม
MagSafe เขาแน่นด้วย
จบปึ้ง
จบปึ้ง
สรุปอีนายพูดแทนกูหมด
เพราะว่าใช้จริง
ใช้จริงไง
ใช้จริง
เออเฟบเฟบด้วยอ่ะอยากอยาก
เมื่อกี้เมื่อกี้กูนั่งอย่างเงี้ยอืมใช่ใช่แต่ถูกต้อง
เออเออ โทษทีกูกูแย่งบทเกินป่ะแต่ว่า
ไม่เป็นไรดีแล้ว
ไม่ไม่แต่มันมีเฟบไนท์ที่กูก็ตอนแรกจะหยิบมาเป็นเฟบเหมือนกันแต่เดาว่าไนท์น่าจะเอามาพูดต่อเลยไหม
คือส่วนใหญ่พวกเราก็ใช้พอๆกันหมด
พูดต่อเลย
เออเพราะพวกเราอยู่ด้วยกันไหน
และ
ถูก
เนี่ย
เออเฟบอย่างที่สองที่ไอด้าพูดถึงเมื่อกี้นะคะที่เราแบบเหมือนกันนั่นก็คือระวิภา
ใช่ ราวิ
อืม
คือวันนี้ด้าไม่ได้ใส่มาแต่คือมึงพวกกูมีคนละสี่เส้น
มึงว่ามูไหมมูเตรูสุดๆยัง
คือคือคือได้จริงเหรอ
จะ
ไม่ทราบจริงๆว่ามันคือได้จากการเรา
เออ
หรือได้จากจากสิ่งนี้แต่มัน
อืม
อืม
ทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนในการที่จะคือหมายถึงว่ามันคือแรงยึดเหนี่ยวจิตใจเว้ยเอาจริงๆแล้วต้องขึ้นคำเตือนว่าความ
อืม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เชื่อส่วนบุคคลแต่คือที่ชอบเลยอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นอ c เซสซอรี่ที่แบบรู้สึกว่าแบบมันเท่มันเก๋ดีเพราะมันใส่แบบรวมๆกันหลายๆเส้นอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบชิลๆดู
อืมน่ารัก
เท่ๆแล้วจับแบบ match สีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นของขวัญที่ดีในการที่จะเลือกซื้อให้คนอื่นด้วยอะไรเงี้ย
เออใช่
อืม
เพราะว่ามันได้ทั้งแบบใส่ได้จริงแล้วก็มีความหมาย
ส่วนตัวกูอะกูรู้สึกว่ากูน่าจะเราเชื่อด้วยไงเราเชื่อแล้วกูรู้สึกว่ากูได้รับพลังงานดีๆจากตรงนี้คือมันจะมีช่วงที่ไอด้าปรับฮอร์โมนแล้วคือช่วงนั้นอะ energy กูไม่ดีเลย
อืม
อืม
ด้วยความที่ฮอร์โมนมันสวิงอะทุกคนมันยังไม่ balance อะไรอย่างเงี้ยแล้วจิตใจกูก็ไม่มั่นคงกูก็ไม่รู้จะไปยึดเหนี่ยวอะไรตรงไหนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองหยิบมาใส่ดูซิลองหยิบมาใส่ดูแล้วกูก็รู้สึกว่าพอใส่แล้วมันอะสบายขึ้นหมายถึงว่าเราดูมีจุดโฟกัสอย่างอื่นมากขึ้นหมายถึงพอใส่แล้วอะไอด้าก็ลงมือทำในสิ่งที่เราเราคิดอยู่ในหัวนะเว้ยแต่ว่าเหมือนพอเราลงมือเรื่องแบบการตัดสินใจหรือ
อืมใช่ใช่ใช่
energy อะไรต่างๆกูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบมันรู้สึกช่วยทำให้เรานิ่งขึ้นทำให้คิดได้แบบรอบคอบมากขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม แต่กูแอบรู้สึกว่ามันคือการแบบ manifest
เออ manifest ด้วย
อืมอืม
เล็กๆว่าแบบพอใส่แล้วก็อ่ะมีแรงที่จะลุกขึ้นไปทำอะไรเงี้ยผลของการกระทำมันเกิดจากการกระทำของเราเองนั่นแหละ
ใช่ เออ จริง
เยเค
อืม
ๆนะคะบอกเลย
ว้าว
นะคะ คือถ้าสมมติว่าใส่แต่นอนอยู่เฉยๆก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเออ
ถูก ใช่แล้วคือเราต้องแบบใส่ด้วยลงมือทำด้วย
เออ แต่ว่ามันก็น่าอยู่ที่ความเชื่อแต่ว่ามันก็คือเก๋ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีแค่แบบมูไงเขามีคอลเลกชันที่แบบ
อยู่ด้วยความเชื่อ อืม X Disney อะไรอย่างเงี้
ดิสนีย์มา
หรอ
ยเออ
ดิสนีย์ทุกเรื่องอยู่ที่ราวิภาที่
จริง
หรอ
สยามเออ
ใช่
โอเคเลิศ
แบบน่ารักมากอ่ะนั่นแหละก็เป็นเฟบแห่งปีอีกอย่างหนึ่ง
นั่นแหละ ต่อมาอย่างที่สอง favorite ของไอด้าคือกูพูดเลยว่า Laneige ทำลิปรุ่นนี้ออกมาได้ดีมาก
ไอ้ด้าโปรโมทจะไม่รู้จะโปรโมทยังไงอืม
ที่สุด
ที่สุดไม่หรอก
เขาควรจ้างไอด้าเป็นแบบปากตอนเนี้ย
จริง
มึงไม่ตอนแรกก็คือหยิบมาทาเฉยๆแต่ว่าพอทาทุกครั้งคนขอพิกัดลิปตลอดหรือแม้กระทั่งเพื่อนเนี่ยก็จะหยิบไป
อืม
แล้ววันนี้ทาไหม
ทาอะไร ทาสิคะรออะไร
เฮ้ยสวยมากถูกต้อง
อืม
ใช่แล้วคือแบบมันสีเขาทำรุ่นเนี้ยสีสวยทุกสีรู้สึกจะมีออกออกมาทั้งหมดเจ็ดสีแล้วไม่ว่ากูจะทาสีไหนทุกคนจะต้องถามว่าวันนี้ทาปากของอะไรคะอุ้ยมึงวันนี้ลิปมึงสวยยืมหน่อยสิจนกูรู้สึกว่าอ่ะเนี่ยตอนนี้เป็นลิปที่แบบติดอยู่ในกระเป๋าแล้วแบบว่ากระจัดกระจายมึงจริงๆมีเจ็ดตอนนี้กูหาเจอห้าเพราะอีกสองไม่รู้อยู่ในกระเป๋าไหนนึกออกปะเป็นปะคือหย่อนไว้ทุกกระเป๋า
อืม <laughs> เออ
เป็นเป็น
อะเออนั่นแหละเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ถ้าใครอยากหาลิปที่มันให้ความชุ่มชื้นด้วยและสีสวยด้วยแล้วแบบว่าไม่ว่าจะทาสีไหนก็แบบรอดอย่างเงี้ยแนะนำมาก Laneige คือราคามันก็แบบไม่ได้หลักพันด้วยนะหลักร้อยแบบคุ้มทุกคนไอด้าคือยกให้เป็นเฟบปีนี้เลย
อืม คืออยากสรรเสริญไอด้าจริงๆกับการโปรโมทลิปอันนี้อ่ะ เพราะว่ามันใช้จนมันแบบเหมือนเป็นแบบ
ถูก
iconic ของเขาอ่ะ <laughs> แบบ
คือโคตรจะภักดีอ่ะเข้าใจปะ
ไม่ไม่คือกูใช้เป็นคนเวลาสมมติชอบอะไรแล้วจะแบบชอบอะเออ
เออ ใช้จริงๆ
เออ
จะใช้
อ่ะ
ใช้
จริงเลยแล้วอันเนี้ยคือกูใช้กี่รอบอีเจนอะเมื่อไหร่มึงจะส่งลิงก์ให้กู
<laughs>
ส่งลิงก์ให้กู
กูโทรไปถามมันว่าสีที่กูยืมมึงใช้อะไรนะ
เออ
แล้วกูไปซื้อมาสองแท่งอ่ะอืม
ใช่ประเด็นคือเพื่อนซื้อตามจริงด้วยคืออยากเข้าได้นะคะสปอนซื้อคลิปต่อได้
<laughs> อ๋อ เพราะว่าตอนนั้นเราทำให้
เลิศ
เราทำให้
ด้วยความที่ชอบจริง
จริงจริงคือ product ทุกอันอะที่แบบถ้าสมมติกูชอบจริงๆอะแบบทำคลิปให้เลยเพราะว่า
ด้วยความเสน่หา
ถูกมันมันเลิศนะคะอันเนี้ยมันเลิศจริงนะคะคุณตู่
ๆอืม
อ่ะเห็นเพื่อนพูดถึงเครื่องประดับแล้วก็เลยจะพูดบ้างอันนี้จะเป็นสร้อยของวาลิเชนนะคะทุกคนใส่คุ้มแบบ
อ่ะ
และเขาก็กลับมาอีกครั้งนะคะ วาลิเชน มึงก็เป็นมึงก็ภักดีกับเขาเหมือนกัน
มึงก็ภักดีเหมือนกัน
ที่สุดกูภักดีกับวาลิเชนมากเพราะว่าคือนี่เป็นคนใส่สร้อยติดคอตลอดเวลาแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบใส่อะไรที่มันใส่แล้วแบบใส่ได้ตลอดแล้วใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำวาลิเชนค่ะที่หนึ่งใส่ตลอดเวลาป้ายยาเพื่อนทุกอย่างซื้อเป็นของขวัญให้ทุกคนคือมันเลิศจริงๆแล้วคือชอบอันนี้มากเพราะว่ามันเป็นคอลเลคชันที่เป็นรูปหัวใจทุกคน
เออ เออเออ อืม อืม เออ อุ้ยน่ารักกุ้งอุ้ยน่ารักว่ะเออน่ารักน่ารัก
แล้วมันมันไม่มันมันไม่หวานเกินอ่ะ
เออ
ใช่มันเป็นเพชรรูปหัวใจแล้วก็เราชอบสายมาก
มันเหมาะกับมึง
อืม
อืม
มันเป็นสายที่แบบเรียบแล้วมันสวยมากแล้วแบบเวลาอยู่ที่
มัน
มันเล่นแสง
คออ่ะ
มันยังมีความแบบว่าไม่เป็นผู้หญิงผู้หญิงเกิน
ใช
เออแต่ว่าถ้าแต่งเดทอะไรอย่างงี้ก็เข้า
อ่ะอืม่ จริงก็ได้
ก็สวยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่เราใส่ติดคอตลอดเวลา
อยู่ดี
อืม
จริงๆแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่าผิวมันผ่องขึ้น
เออ
อืม
รู้สึกว่าสวยขึ้นอะไรแบบนี้นะคะก็เลยแนะนำว่าใครที่แบบอยากได้สร้อยติดคอสักหนึ่งเส้นก็คือแบรนด์นี้เลย
อืม
ถูกต้องสุด
กำไล และใดๆเขาก็มีเยอะมากกูเล็งไว้กดใส่ตะกร้าไว้หลายอันอยู่เหมือนกัน
มีเยอะมาก คือตอนตอนตอนแรกที่พวกมึงบอกว่าของขวัญวันเกิดจะได้อะไรอะถ้ายังไม่ได้ซื้อสร้อยนะจะบอกว่าอยากได้สร้อยที่เอาไว้ใส่ติด
อืม อ๋อ
อ่า
คอจริงๆเพราะว่าชอบใส่มาก
โอเค กูต้องหาใหม่ละอะไรเดีย
เออ
ต่างหูแทนได้ไหม
ได้หมด
เออจะได้หาต่างหูให้เข้ากับสร้อยอ่า
เออเข้าเซตไหมเออ
เออเป็นคนชอบทำอะไรแบบใส่อะไรแล้วมันติดทุก
อ่ะ
อ่ะ
วันอะไรเงี้ยก็จะแบบชอบซื้ออะไรก็ได้กูชอบหมดอะจบ
เออ อ๋อ
โอเคเฮ้ย
อืมเฮ้ย
คิมิโนโตะเวอร์
เออ
อืมสุดๆนะครับคัดทีกูก็แดกที
ยังไงวะ อร่อยไหม
อร่อยมากกูหยุดแดกไม่ได้เลยเนี่ย
เขาโปรโมทว่าถ้าเป็น original อ่ะเห็นในโฆษณามั้งบอกกินแล้วไม่มันมือเพราะว่ามันแบบมันไม่อมมันไม่อมน้ำมัน
อืม
<laughs> ปากซีดยังไงอยากทาปาก
อ่ะ ฮะ โอ้
เออ
อุ้ย
ยไม่เป็นไรไม่ต้องทาอาจจะยัง
ไม่ต้องทาเนาะ
โอเคสิ่งสุดท้ายของไนนะคะก็คือสมุด journal ซึ่งว้าวมากไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมานั่งเขียน
อืม
journal เหมือนกันแต่ว่าก็เพิ่งมาเริ่มเขียนในเดือนตุลาที่ผ่านมาเพราะว่ามันเอ้ย
อืม อืม เดือนตุลา
ที่สุดอยากให้ฟ้าอวยพรอีนี่คือร้องไห้แล้วทุกคนไม่ได้สงสัยนะว่าร้องไห้อะไรทำไมร้องไห้แล้วยังสวย
เดือนตุลา อยากให้ฟ้า อวยพร ให้ฉันที
เป็นสิ่งที่ทุกคนสงสัย
กูแชร์คลิปตัวเองต่อเลยตอนกูร้องไห้
<laughs> ทำไมทำไมร้องไห้ของเรามันไม่เหมือนกัน
ทำไมกูหน้าเป็นงั้นนะ <laughs> แล้วอันนั้นคือฟุตที่กูเลือกแล้วว่าดีที่สุด
<laughs>
กูเลือกแล้วนะไม่ได้ตั้งใจเลือกฟุตที่ร้องไห้แล้วทุเรศที่สุดนะเลือกแล้วว่าดูดีที่สุดได้
อืม
แต่ไม่เป็นไร
แค่นั้นจริงๆ
ซึ่งจริงๆแล้วการเขียน journal เนี่ยต้องให้เครดิตพี่พิมวาเพราะว่าวันนั้นไปออกกำลังกายเหมือนกูช่วงนั้นหนักไง
อืม
อืมอืม
จิตใจมันก็ไม่รู้จะยังไงก็เลยทักไปถามพี่พิมวาตอนแรกว่าแบบเออมีจิตแพทย์แนะนำไหมเพราะว่ารู้สึกว่าอยากพูดคุยอยากแบบไปพูดคุยอะไรเงี้ยกับจิตแพทย์แต่ว่าเหมือนพี่พิมวาก็โทรมาคุยแล้วก็แบบเออเป็นไงบ้างบลาแล้วพี่พิมวาก็เลยชวนไปเล่นโยคะพอเล่นโยคะเสร็จพี่พิมวาถามว่าวันนี้ทำอะไรว่างไหมถ้าว่างปล่อยสมองกับพี่หนึ่งวันอะไรเงี้ยกูเลยแบบเอาตามเดินตามอะไรเงี้ยพี่พิมวาก็เลยพาไปแบบคิโนะแล้วก็แบบพี่พิมวาแบบใช้
อืม
journal เออใช้สมุดเล่มนี้อยู่อะไรเงี้ยลองเขียนดูสิลองแบบว่าเอามาแบบคิดอะไรก็ลองเขียนออกมามึงมันช่วยได้จริงๆจริงๆแล้วมันเหมือนการจดโน้ตที่ปกติกูกับมึงก็จดอยู่
อืมอืม
อืมอืม
แล้วหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเขียนอะมันได้แบบพอจะเขียนในวันต่อมามันได้เห็นสิ่งที่เราเขียนไปแล้วเมื่อวันก่อนด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือกูเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นแบบสมุดเป็นหนังสือเป็นการเขียนเป็น
อืม
manual อยู่แล้วอะก็เลยรู้สึกว่าแบบการเขียน journal มันเหมือนได้บันทึกเรื่องราวในชีวิตหรือบันทึกอารมณ์ในตอนนั้นหรือได้ระบายอารมณ์มันออกมา
อืม
อืม
ดีอะแล้วกูเพิ่งมีเมื่อเดือนที่แล้วแต่กูให้มันเป็นเฟบแห่งปีเลยอะ
อืม
อืม
อืมนะคะก็คือสมุด journal ดีๆสักหนึ่งเล่มนี่แล้วก็เลือกสีที่มันน่ารักแปะสติกเกอร์อะไรที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันก็เลยเขียนบ้างไม่เขียนบ้างแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนทุกวันมีวันไหนที่เราอยากเขียนเราก็ลุกขึ้นมา
จริงสีส้ม
อืมแล้วเราก็เขียนสั้นๆไม่น่าทำเหมือนกันนะ
เขียน ใช่เขียนสั้นๆบาง กูแชร์ได้เลยว่าวันแรกที่กูเขียนนะกูพูดว่าแบบนี่คือ big step หนึ่งในชีวิตเลยนะในการที่แบบว่ามาเขียน journal เพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะเขียนเนี่ยกู
อืม
อืมอืม
เขียนแบบเขียนเป็นปืดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออเขียนให้ตัวเองอ่านคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนว่าวันนี้แบบไปแบบเล่นโยคะแล้วก็ครูโยคะถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างสบายดีไหมเฮ้ยไม่เคยแบบให้ถามตัวเองอะแล้วกูเลยแบบเฮ้ยไม่เคยถามตัวเองเลยว่าแบบกูสบายดีไหมเนี่ย
อืม เออเออ
อืม
วันนี้อะไรเงี้ย
อืม
เออมันแบบนั่นแหละมีอะไรก็เขียนเขียนลงไปแล้วพอ วันไหนที่อยากกลับมาอ่านหน้าไหนก็ก็แค่แบบว่ากลับมาแล้วมันก็ได้เห็นภาพอ๋อเพราะว่ากลัวเป็นคนที่จำภาพอะไรไม่ค่อยได้เว้ยแบบหมายถึงว่าถ้าย้อนกลับไปจะนึกไม่ออกแล้วว่าภาพตรงนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขียนอ่ะมันเลยกลับแบบเหมือนเป็นบันทึก
อืม
memory อีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ถ่ายรูปอ่ะ
อืม
อืม
อืมไว้ด้วย
เออนึกถึงตอนสมัยเด็กๆที่เขียนไดอารี่แล้วอยากกลับไปเขียนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เออมึงมันดีมากจริงๆอันนี้
พูดแตะไปด้วยเลยแล้วกันเดือนที่ผ่านมาเดือนตุลาที่ผ่านมากูก็ต้องเขียนบันทึกแบบความรู้สึกกูในแต่ละวันเหมือนกันเพราะว่าปรับฮอร์โมนมันไม่ใช่แค่แบบการกินหรืออะไรมันทั้งชีวิตเลยการนอนก็ปรับแบบอารมณ์ทุกอย่างกูก็เลยต้องบันทึกไว้ว่าวันนั้นอะรู้สึกยังไงไงบ้างแล้วกูว่าสัมผัสได้จริงๆว่าพอเราเขียนอะมันจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่า
อืม มันมีมวลอะไรสักอย่างอ่ะ
เราแอบลืมไปเนอะถ้า
อืม
เออ
สมมติแบบถ้าเราไม่ได้เขียนอะกูอาจจะแอบลืม moment นั้นไปในวันนั้นแต่พอเราเขียนปุ๊บเรากลับนึกถึงมันได้ว่าเออว่ะวันนี้เรารู้สึกอย่างนี้นี่นะเรามีความสุขมากขนาดนี้นี่นะหรือเราเศร้ามากขนาดนี้นี่นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบพอได้เขียนมันลงไปแล้วเหมือนเราแบบเออได้นึกตามแล้วก็แต่สุดท้ายเราผ่านมันมาได้อะเออรู้สึกว่าแบบเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เออก็แนะนำเหมือนมา
ใช่ อืม อืม
กำลังคิดว่าควรเป็นสมุดหรือควรจดใน iPad หรือสมุด feel กว่า
สมุดฟิลกว่า
สมุด feel กว่า
โอเคจบ
เพราะว่ากูเทียบกับการที่จดลงในโน้ตละอืม
อ๋อจริงๆกูมี journal แต่ว่ากูทำเวลากูไปเที่ยวอยู่แล้วแบบเวลาไปปั๊มตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยเออแต่ก็กูไม่ได้แบบบอกใครแค่รู้สึกว่าอยากปั๊มเก็บไว้อะไรเงี้ย
อือหือ อ่าเหรอ อุ้ยแต่น่ารักนะ
ไม่อีกอย่างหนึ่งที่เรื่องสมุดอ่ะเพราะว่าโทรศัพท์อ่ะมันเราหลุดโฟกัสได้ง่ายมากมึงเพราะว่า
อืมอืมอ่า
noti ขึ้นอ่ะเราลืมแล้วเราจะแบบเอ้ย
อืม
noti อะไรอะไรเงี้ยใช่ไหม
กูอยากเดินไปซื้อสมุดตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าเมื่อวานมันมีเรื่องราวที่กูรู้สึกว่ากูมีความสุขมากแล้วกู
เออ
อืม
อยากจดมันไว้
ก็รู้สึกว่าหายไปจากเพื่อนเหมือนกันมาเถอะค่ะสำหรับเอ่อ
อืม มึงกูไงอยู่กับมึงตลอดเวลา
จริง
กูอยู่กับมึงทุกวันเลย
เนี่ย จริงมึงกับกูอะเรารักกันมากจริง
<laughs> ขอโทษนะเพื่อนขอโทษขอโทษกู
เออเออเออ
เอ่อ
กูกลับมาละ
ไอ้เหี้ยอะตอบมึง
มาเว็บสิ่งสุดท้ายของไอด้าก็คือ Flower No ทุกคน
เรียกว่าแบรนด์เลยดี
เออ
เรียกว่าแบรนด์อะต้องต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแบบทุกคนก็อาจรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วแต่ที่ไอด้ายกให้มาเป็นแบบ
กว่า
favorite เลยคือกูอะรู้สึกว่าแบรนด์นี้อะ character แบรนด์อะมันชัดเจนมากแล้วมันโคตรไอด้าแล้วกูอะก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์
จริง
global แบรนด์หนึ่งที่กูอยากให้เขารู้จักกูกูจะดีใจมากถ้าเขาได้รู้จักซาวลีไอด้า
อืม
อืม
แล้วแบบปีเนี้ยเป็นปีที่แบบว่าเขารู้จักกูมึงคือเขาแบบเป็นเป็น acc ใหญ่เลยอะเขาทักมาแล้วกูก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบดีใจที่เขารู้จักการมีตัวตนของแบบของเราคือต้องบอกว่ายุคสมัยเนี้ย influ มันเยอะมากเราต้องทำคอนเทนต์สู้กับอัลกอริทึมสู้กับ engage กับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจที่เขารู้จักเราถึงแม้แบบว่าแบบมันอาจจะเป็นแค่นิดเล็กๆเล็กๆก็เป็นจุดเล็กๆแต่กูรู้สึกว่าดีใจมาก
อืม
อืม
แล้วก็แบบแพ็กเกจเขาแบบเนี้ยมันน่ารักมากแล้วคือแบบแค่จับอย่างเงี้ยกูก็มีความสุขในแต่ละวันแล้วมึงก็รู้ว่ากูเป็นคนมีความสุข
มึงมีความสุขง่าย
เออ
กูเป็นคนมีความสุขง่ายแค่หยิบของอะไรอย่างงี้มาใช้อ่ะกูก็มีความสุขแล้วแล้วยิ่งแบบมันน่ารักอะทุกคนมันเหมาะกับไอด้า
อืม
น่ารักจริง
น่ากลัวไอ้ตัวแบบ
จริง
เห็นเพื่อนมีความสุขกูก็มีความสุขไปด้วย
มึงอาจจะเออมึงอาจจะไม่ได้แบบว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าการหยิบ
เออ
ไม่แต่แต่กูเข้าใจแต่แค่เวลาเห็นมึงมีความสุขแล้วพวกกู
เออใช่ไหม
มันแบบ
ก็อย่างเงี้ยอืม
อืม
เออมันแบบว่ามันน่ารักแล้วมันมีความสุขอะแค่หยิบอย่างเงี้ยมาส่องอะ
อ๋ออย่าร้องไห้
<laughs> มีความสุข
<laughs> อันไหนขอส่องบ้างสิ
มึงมันน่ารักดูดิ
เออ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 มีความสุข
เห็นไหมล่ะ
ดีไม่แต่ Flower No น่ารักจริงๆทุกคนแล้วก็แบบเครื่องสำอางก็ดีด้วย
เออ ใช่ จริงเครื่องสำอางคือนอกจากแพ็กเกจที่มันแพ็กเกจมันจะมีความเวอร์แบบว้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วแบบเวลาจะใช้ที่จะมีความเสียดายเพราะมันดูราชนิกุล
เออจริง
ใช่มันน่ารักนี่ชอบดูมากเวลาเขาแบบเปิดกล่อง
น่ะ เออ
แล้วเขาจะแบบ
Flower No นู่นนั่นอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยกันอะแบบ
อืม
เออ
แล้วเล็บเล็บแต่ละคนที่แบบว่าก็จะต้องแบบ
ทุกคนเล็บอลังการ
ถูก
อย่างเงี้ยเออน่ารักอะ
ถูกนั่นแหละก็เลยนะคะเลยยกให้เป็นอีกแบบ
อ่ะ
favorite ในปีนี้เลยเพราะทั้งแบรนด์ก็แบบ
อืมอย่าเรียกว่าไอเทม
อย่าเรียกว่าไอเทมทั้งแบรนด์ของเขานะคะแต่ว่าถ้าสมมติให้ป้ายยาว่าแบบหนึ่งสิ่งแบบว่าใครที่ซื้อซื้อตามได้เงี้ยนี่ว่ากระจก
ถูก อืม
อืม
กูรู้สึกว่าแบบ
อืม
ใช่
มันใช้ได้เรื่อยๆมันใช้อยู่ต่อไป
ถูกแล้วมันน่ารัก
แล้วการถือกระจกก็จะเปลี่ยนไป
เออ
ใครจะมาถือแบบ
มึงเหมือนถือคาถาอยู่อะตอนเนี้ย
จริงมันแบบ
เราจะมาถือกระจกเหมือนกันไม่ได้นึกออกปะเราจะมา
เออ
อืม
ส่องกระจกเหมือนกันไม่ได้อย่างเงี้ย
ห้า ไม่ได้ไปต่อดีกว่า
อืมอืม
ไอเทมสุดท้ายของคุณสตอ
ท้ายละมา
ไดสันค่ะ
เออ
ถูกต้องค่ะ
คือแห่งปีแต่เหมือนอันเนี้ยได้มาเป็นปีแล้วปะ
มึงมีนานละอะสิ่งเนี้ย
ใช่มีนานแล้วเพราะว่าจริงๆตอนแรกมีรุ่นเก่าแล้วก็นี่เป็นรุ่นใหม่ซึ่งนี่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยออกมาพูดจริงจังเลยนี่นาแต่จะบอกว่าไดสันจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป
อืม
เออ
ไม่เคยคิดอย่างนี้เหมือนกันจนกระทั่งได้มีมันเปลี่ยนไปจริง
ชีวิตมันเปลี่ยนคือต้องบอกว่าเนี่ยโชคดีที่ได้ไปตั้งแต่ตอนไดสันเปิดตัวที่ไทยแล้วก็ได้ใช้ตั้งแต่รุ่นแรกซึ่งมันทำให้การเป่าผมเปลี่ยนไปตลอดกาลมึงจะพกไดสันไปทุกที่พอถ้าเกิดไปเจอไดอื่นที่เบาปุ๊บเธอจะหงุดหงิดเธอจะแบบโอ๊ยทั้งที่ปกติใช้ไดเท่านั้นแหละ
ๆเหมือนกัน
เออ
อยู่แค่นั้นโอเคเป่านั้นหน่อยไม่เป็นไรพอใช้ไดสันปุ๊บกลับไปใช้ไดปกติไม่ได้อีกเลยหงุดหงิดทำไมไม่แห้งสักที
อืม
ไอ้นายบอกอยู่ว่าเดี๋ยวเกาะเต่าพวกกูจะไปเกาะเต่ากันเดี๋ยว
กูพกไดสันเลย
พกไดสันไปมึงไม่ต้องเอาไดอย่างอื่น
ใช
เออแต่ว่ากูมีเป็นตัว
่
hair straight ที่เป็นตัวหนีบอะ
อ่าเออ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 
โอ้โหกูชอบสระผมขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
จริง
ยี่สิบเองเหรอ
ยี่สิบ
ยี่สิบเท่านั้น
คือ คือหมายถึงว่ากูไม่ได้ชอบสระผมขนาดนั้นยิ่งกูไม่ได้ใช้ชีวิตกับผมยาวอะมาแล้ว
เออ
อืม
ประมาณห้าปีอะเออพอเรายิ่งพอผมยาวขึ้นอะมันยิ่งแบบโอ้โหผมมันหนาผมมันมันนู่นมันนี่อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมีไดสันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตมันสะดวกสบายขึ้นนะเนี่ยจริงๆอะ
แต่มึงผมยาวเก่งอะแบบกูทำไม่ได้อะ
ใช่ มึงเหมาะกับผมสั้นแล้วไงมึงก็ต่อ
เออมึงเหมาะ
กูตัด
hair heat
กับผม
เลยอะ
เอา
สั้นแล้ว
แต่ว่าถ้าอยากจะเข้า
ลอง
ก็เข้าได้นะคะไดสันเฮ้ยจริงๆจริงๆเออ
เฮ้ยก็ได้นะ
คือหนูมีทุกรุ่นนะคะหนูมีอันไดแบบว่าไอเนี้ยที่ดูดฝุ่นอะ
แต่ว่าจริง เออมึงรู้ไหมว่าเซย่าเป็นคนที่ประหยัดกับทุกเรื่องมึงรู้แต่เซย่าใช้ที่ดูดฝุ่นได
คือใช้ดีมาก อืม
ไดสัน
สัน
ให้หนูเว้ย
มันดีจริงๆกูให้เลยไดสันคือนำหนึ่งเก้าเสมอ
เออ มัน มันคุ้มอ่ะเออไม่รู้จะพูดอะไรเลยแต่ว่า
พี่ก็เพิ่งซื้อใหม่มา
แต่โดนโดนตกอ่ะไดสันจากตู่เหมือนกันเพราะว่าเวลาไปต่างจังหวัดเราไปยืมไดตู่ไป
จริง
ถูก
ฝรั่งเศสไงคะไปยืมไดตู่มาใช้
ใช่แล้วนี่บอกทุกคนแล้วเวลาไปต่างจังหวัดอะทุกคนไม่ต้องพกไดเดี๋ยวกูพกเอง
เออ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนกูเอาไดสันไปเป่าหมา
อืม หมาแห้งเลย
ให้หมาแห้งกูแบบได้เอาไปเลยเพื่อนกูชอบใช้ให้คุ้มเพราะว่ามันใช้มาตั้งนานไม่พังเลยมึง
<laughs> เออแต่ว่ามัน work มากจริง
จำจำได้ว่าเป่าทีเลนี่ปิวเลยปะ
เฮ้ยเลยเหรอ
ๆไม่รู้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้
เลยจำไม่ได้มันเก่าอ่ะมันเก่าอ่ะ
เห็นยัง พี่ออสแม่งพูดไปเรื่อยช่วงนี้อยู่อยู่กับกระเทยเยอะเกินพูด
เออ
อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับ
ไปเรื่อย
Favorite สองศูนย์สองห้าใช่
ไอเทม อืมนะคะแห่งปี
แห่งปีของพวกเรา
แห่งปีสุดๆ
พูดจาอะไรซ้ำซ้อนมากเลยไม่เป็นไรแต่
เอ้า
ไม่หมายถึงกูด้วยไง
เอา
อ๋อ
หมายถึงเราหมายถึงกูกับมึงคือมึงพูดปุ๊บกูพูดต่อแล้วมันเสริมแล้วมันซ้ำซ้อนกันอ่ะกูเลยแบบ
อ๋อ เหมือนเมไหนไงมึงเคยดูเม
เออ
จริง
ไหนปะก็ประมาณนี้ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าไปตามสินค้าทุกอย่างหรือทำตามทุกๆอย่างของเราในปีนี้ได้นะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ตาม บ๊ายบาย
เอ้ยอย่าลืม subscribe กันด้วย
จ้า
ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยค่ะ
ขอบคุณจ้าทุกคน